ธูปประทีปเทียนทอง เมื่อคืนเพ็ญ เดือนผ่อง กลางเดือน12คืนเพ็ญ พุทธศักราช200ขอนำเรื่องคอย ย้อนหลัง พวกเรา สดับ รับฟัง ถึงรุ่นหลัง ลาเล ก่อนพระพุทธศาสนา จะเข้ามา สู่ไทย มีองค์เถระ พระผู้ใหญ่ เผยแผ่ให้ไทยพบเห็น มีโสนะ อุตระ เป็นนวกัง นำพา ได้สืบทอดพระศาสนา พระองค์อาสา วิ่งเต้นพ.ศ. 1826
ชุดมึงเยอะมาก
มีผู้หยิบยก บัญญัติ
อากาศหายอายมาก
องค์เรวดี นพมาศ ผู้นำชาติชี้เช็ด
หาดด้วย
จัดงานฉลองจอมเลียง เป็นงานเสียง บูชานา
มักน้อยกันเลยด้วย
เดือน12 15 ค่ำ ไม่ได้ กระทำกันเล่นๆได้จัดกระทำนำทุกปี ได้จัดพิธี งานฉลอง
ไปใส่ออกอีเวนต์
จัดรูปกระทง เป็นวงใบตองมีแสงเทียนส่องเครื่องเส้น จึงเป็น นิทัศสถาน สู่ปัจจุบัน สมัย ลมโพ สุโขทัย นั้นจึงยิ่งใหญ่กว่าเขมร มโนกรรม วจีกรรม ที่ลูกกระทำเข้าไว้ ขอบาปจงร้างละลาย อย่ามากำกลายให้เห็น เพราะเดือน11 น้ำนอง เดือน12น้ำเจิง เรามาร่วมกลุ่มชุมนุมเพลิง
แย่แล้วพระองค์
จัดงานรื่นเริงมาเล่น คุณสามัคคี แบบพี่และน้อง
จะลอยแล้วพระเจ้าค่ะ
จะลอยแล้ว
หายใจไม่ออก
กลางเดือน12คืนเพ็ญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย